สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวรรณบุญช่วยพร้อมกับนางสาวสุริญญาเพชรรัก นางสาวนภัสสรศรีจันทร์ นางสาวสุกันดาศรีจันทร์ นายธนัชชุมทอง นายณัฐกรทองใบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนรัศดานุประดิษฐ์อนุสรณ์
และหัวข้อในการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของกลุ่มพวกเราคือก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟค่ะ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ครูที่ปรึกษา ครูจินนิพา นาคเสนี ที่มาและความสำคัญของโครงงาน กาแฟถือได้ว่าเป็นสินค้าที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดเป็นลำดับสองของโลก รองจากน้ำมันปิโตรเลียม วิวัฒนาการการกินกาแฟเป็นไปอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปจากภาคอุตสาหกรรม กาแฟสดจากร้านค้า หรือแม้กระทั่งในครัวเรือน มูลค่าอุตสาหกรรมกาแฟในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สูงถึง สิบเจ็ด ล้านบาท มีการผลิตกาแฟ สองหมื่น ตันต่อปี แต่ไม่เพียงพอต่อผู้บริโภค ในประเทศไทยมีปริมาณกากกาแฟเหลือจำนวนมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ตันต่อปี ในปัจจุบันมีร้านค้า หรือร้านคาเฟ่เพิ่มมากขึ้น เพราะเหตุนี้ จึงทำให้มีปริมาณกากกาแฟเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก จากการศึกษาพบว่ากากกาแฟมีส่วนช่วยในการดับกลิ่นอับ กลิ่นไม่พึงประสงค์ กลุ่มของผู้ศึกษาค้นคว้าจึงมีแนวคิดที่จะศึกษาวิธีการทำก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ และความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มีต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับกากกาแฟ
วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มีต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ
วิธีการศึกษาค้นคว้าผังงาน หนึ่ง เริ่มต้น สอง ตั้งชื่อก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ สาม ตั้งคำถามและสมมติฐานในการศึกษาค้นคว้า สี่ ศึกษาข้อมูลและแนวคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ ห้า ออกแบบชิ้นงานและเครื่องมือในการศึกษาค้นคว้า ตารางบันทึกผลการทดลอง หก จัดเตรียมอุปกรณ์ เจ็ด สร้างก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ แปด ทดลองใช้และประเมินผลการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ ถ้าไม่พึงพอใจให้ออกแบบชิ้นงานใหม่ เก้า รายงานผลการศึกษาค้นคว้า สิบ นำเสนอผลการศึกษาค้นคว้า สิบเอ็ด สิ้นสุด
นำกากกาแฟไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำไปอบในหม้ออบลมร้อนสามรอบ รอบที่หนึ่งอบสิบห้านาที ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา รอบที่สองอบสิบนาที ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา รอบที่สามอบสิบนาที ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา จากนั้นกรองด้วยผ้าขาวบาง นำแป้งมันไปผสมกับน้ำแล้วตั้งบนเตา คนจนกว่าแป้งมันจะสุก แล้วนำไปผสมกับกากกาแฟที่เตรียมไว้ กับกากกาแฟที่เตรียมไว้ เมื่อผสมกากกาแฟได้ที่แล้ว ให้นำแบ่งใส่แม่พิมพ์ทีละนิด เมื่อใส่แม่แม่พิมพ์จนเต็มให้แกะออกมา แล้วนำไปตากแดดประมาณ ห้าถึงหก วันจนกว่ากากกาแฟจะแห้งสนิท เมื่อแห้งสนิทแล้ว นำใส่บรรจุภัณฑ์แล้วติดฉลาก
วิธีวัดประสิทธิภาพเบื้องต้นของชิ้นงาน โดยพวกเราได้สร้างแบบฟอร์มขึ้นมาเพื่อนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกห้องเรียนพิเศษ โดยมี สิบ ข้อและ ห้า ตัวเลือกครับ
สรุปผลการทดลอง จากการศึกษาค้นคว้า การทำก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีทำก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ และศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มทดลองใช้ที่มีผลต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ พบว่าผู้ทดลองใช้มีความพึงพอใจ เฉลี่ยรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจมาก สี่จุดสาม ประเด็นที่มีผู้ทดลองใช้มีความพึงพอใจมาก คือ รูปร่างและขนาดของก้อนดับกลิ่น ความปลอดภัยในการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ บรรจุภัณฑ์ของก้อนดับกลิ่น อายุการเก็บรักษา ความสะดวกในการใช้งานก้อนดับกลิ่น และกลิ่นของก้อนดับกลิ่น ความพึงพอใจโดยรวมผลิตภัณฑ์ก้อนดับกลิ่น สำหรับประเด็นที่มีความพึงพอใจน้อยคือ ความสามารถในการดับกลิ่น คุณภาพของก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ และความสามารถในการลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ซึ่งตรงกับสมมติฐาน การศึกษาค้นคว้าที่ว่า ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจโดยรวมของกลุ่มทดลอง ไม่ต่ำกว่าระดับพึงพอใจมาก
บทสรุปและการอภิปรายผล จากการศึกษาค้นคว้าก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีการทำก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ และศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มีต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ พบว่าผู้ทดลองให้ความพึงพอใจเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจมาก คือ สี่จุดสาม ประเด็นที่ผู้ทดลองใช้ให้ความพึงพอใจมากคือ รูปร่างและขนาดของก้อนดับกลิ่น ความปลอดภัยในการใช้งานของก้อนดับกลิ่น ประจุภัณฑ์ของก้อนดับกลิ่น อายุในการเก็บรักษา ความสะดวกในการใช้งานของก้อนดับกลิ่น กลิ่นของก้อนดับกลิ่น ความพึงพอใจโดยรวมกับผลิตภัณฑ์ที่มีความพึงพอใจน้อย คือ ความสามารถในการดับกลิ่นของก้อนดับกลิ่น คุณภาพของก้อนดับกลิ่นจากกากกาแฟ และความสามารถในการลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ของก้อนดับกลิ่น อาจมีสาเหตุมาจากกลิ่นของก้อนกาแฟใส่กลิ่นแต่งลงไปน้อยเกิน สอดคล้องกับผลการศึกษาค้นคว้าของเบญจมาศและคณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ได้มีการทำศึกษาเรื่องสบู่จากกากกาแฟอาราบิก้า เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ และวิธีการทำ ผลศึกษาพบว่าหากนำกลิ่นต่างๆมาใส่ในกากกาแฟ จะช่วยเพิ่มความหอมชื้นขึ้นมากขึ้นค่ะ